สำรวจรูทใหม่นะครับผมเขาเยเที่ยงครับรูทนี้ไม่เคยมานะครับ ก็วันนี้วันแรกกับเต้ครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมันดีจริงก็จะพาสมาชิก มาซัดกันนะครับ เตรียมตัวไว้เลยพี่โอ๊ตพี่เจีย สาย trail สาย trail ครับ บอนซ่าด้วยก็ได้ถ้าว่างครับมาเล่นกันกูติงครับกูติงเชิญนะครับผม มา ใครสายแหกก็มาได้เลยครับใครชอบแบบนี้มาได้ครับเชิญได้ตลอดครับผม มาครับเอ้ยเฮียหนาไปแล้วโอ้โหแม่งมีเด้งด้วยครับโอ้โหเจ็ดแป้น มาครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับขี่กันในป่าเขาในหลืบนี่ครับประมาณนี้เราก็ โอ้โห มาครับ มาเชิญครับเชิญทุกท่านครับผม เชิญที่ชอบทางนี้เอ้ยเย่ เบาครับตอนนี้เบาลงแล้วเลี้ยวครับโอ้โห มันได้อ่ะ มันได้อารมณ์จริงๆตรงนี้ ลื่นจริงไหมครับ โอ้โห โอ้โหลงลึกด้วยเชี่ย มึง สุดยอดจริงครับ โอ้โหดูทาง จับก่อนนิดๆโอ้โห โอ้ยเฮียแล้ว
โคตรเสียว
เฮียไม่มีทาง ยิงขึ้นสบายนะ
ขึ้นสบายลงโคตรเสียว
หูรุ่นนี้แม่งเท่ว่ะ
เฮ้ยมันว่ะ
เอ้ย ไปพี่โอ๊ตพี่เจียมาเด้อ ผมมาดูทางให้แล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นโอ้โห โอ้โหลึกเลยเฮียแล้ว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 เฮ้ยเฮียลึกลึกไอ้สัตว์ โอ้ กูยอมมึงแล้ว โอ้โห ทาง โอ้โหเต้ทิ้งเลยครับ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ลื่น
เต้
ลื่นเมื่อกี้
โหโคตรมัน โอ้ย สุดๆครับ
โอ้ยเสียวอ่ะ
ทางนี้
แม่งดิ่งเลยอ่ะ